มาเร็ว อ๋อมามานี่อยู่นี่ มาเร็ว มา มาหาแม่ เออ มา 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 เร็ว มาเร็ว อีกนิดนึง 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 อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ มาเร็ว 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 เออ มา มา มาครับ มาครับ มาครับเออเก่งจังเลย มาครับ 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 เออ ค่อยๆมา ค่อยๆนะ อ๋อ ค่อยๆนะ น้องค่อยๆนะ